สวัสดี เราชื่อไจแอนท์เราเป็นหมู ใช่ เราเป็นหมู ที่หล่อและเท่ที่สุดใน Rabiengkaocafe แอนด์ฟาร์มแห่งนี้เลย อยู่ที่นี่ก็สบายดีนะ กินแล้วก็นอน นอนตื่นมาก็กิน บางวันก็มีเพื่อนมาเล่นด้วย เราอะชอบกินกล้วย ผักบุ้ง และผักสลัดมากๆเลยนะ นู่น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 แฟนสาวคนสวยของเรา สวัสดีค่ะ มีชื่อเลม่อน ม่อนเป็นหมูอยู่ที่ระเบียงขาวรีสอร์ทแอนด์ฟาร์มแห่งนี้ ปกติม่อนชอบกินกล้วยเหมือนไจแอนท์เลยนะ แต่เดี๋ยวนี้ต้องระวังการกินขึ้นมาหน่อย เพราะอะไรนะหรอ ก็เพราะพวกเด็กๆเหล่านี้ไง ตอนนี้ที่ระเบียงขาวรีสอร์ทแอนด์ฟาร์มมีสมาชิกใหม่ขึ้นมาเพียบเลย ม่อนชอบเวลามีเพื่อนมาเล่นด้วยกันค่ะ เวลาเพื่อนม่อนเอาของกินมาให้ มาเกาพุงให้ ใช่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 แอนน่ะนะชอบให้เพื่อนมาเกาหัว เกาพุงมันสบายมากๆเลยอะแต่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะปิดเทอมกันแล้วนี่ เราอยากชวนเพื่อนๆทุกคนแวะมาหาเราบ้างนะ ที่บ้านระเบียงขาวแห่งนี้ ตั้งอยู่ที่อำเภอหัวหิน ฝั่งเส้นถนนบายพาสใครสนใจอยากเข้ามา โทรเข้ามาหาพี่เราได้เลยนะ ไว้มาเล่นกันนะ